พาลูก
พาลูกกับเมียพาคนป่วยไปหาหมอ ป่วยเจ็บแขว
จนเก็บแก้มไข่ สบายดี
ทางหลังหลายคนเลยลิ
สบายดีพี่น้อง
สแวนกับมาพี่น้องมื้อนี้
เที่ยวมื้อนี้
ไปเที่ยวบ่สแวนกับไป
สแวนไปเที่ยวแต่ว่าหันหนาเมียนะพาไปหาหมอ
อันสแวนก็สิไปอันหาหมอแขวคือกัน
กิ่งได้ไปทอดมาทางไหนนะเดี๋ยว
น้ำหลด
เฮิงแล้วได้ผ่านบ่ได้ไป
สิเบื่อรถอยู่ดอกมื้อนี้
หลาจนเบี้ยว
เนาะหน้าเปรี้ยวมันทำกิ
เพิ่นกินยาแก้ปวดอะไรเนี่ย แต่มันเจ็บ
ไป
แก้มใคร
หย่อนหยังเจ็บหย่อนแขวเศร้าบ่
แม่นแขวข้าวมันเกิดมันดันกันแต่ว่าก็แปลกอยู่ได้มันเจ็บแล้วเจ็บอีกเจ็บแล้วเจ็บอีกเฮิงๆเจ็บเฮิงเจ็บนะ
เออ
ไอ้มาเด้อ
สงสัยเดี๋ยวนี้ปะ
อ่านะทอนมันต้องลุกทั้งถึง
เออถอนสองอันพอ
เออ
อ่ะนี่แขวตัวนี้ราคานี่ตัวสองเลย
ปา
แต่ว่าค้างนี่ยังไม่ได้ถอน
อ๋อ
รีวิวดูถอนแล้วเป็นอะไร
ตอนนั้นตอนเฮาไปอันหาหมอเพิ่นก็ตรวจเบิ่งว่าเป็นหยังเขาหูเลยเขาเอ็กซเรย์มันคักแน่
เออ
เขาสิเห็น
เออ
อ้าวแล้วก็หอบซองเขาไปถอนน่ะกระดูกปักคาในแขวเลย
เออ
เสียบเข้าไปแล้วมันไข้เฮาออกบ่ได้
ใกล้สิฮอดคลินิกแขวแล้วพี่น้อง บอกลาแขวเก่าไปได้เลยบ่
บางเทื่อเพิ่นก็บ่ถอนให้มัน
เราต้องเบิ่งอาการก่อน
แม่น
ว่ามันสิอันนั้นหรือบ่
เพิ่นเอ็กซเรย์
เพราะว่าการถอนแขวนี่เรื่องใหญ่
แต่ว่ารถตอนนี้ไปได้อยู่
เนาะ
แบบว่า
รถ
จำกัด
รถติดๆกัน
คลินิกคนเราเคยมาถอนหานี่เนาะ
เก่งๆฮอดหม้องปัวแขวแล้วพี่น้องหม้องเดียวกันเลยกับพาเอื้อยมาว่าหั้นนะเอื้อย
ปลาสองเทื่อ
คือสิคิดพ้อบรรยากาศอยู่ดอก
เห็นน้องไผ่เจ็บในย่าน หักบ่กล้าบอกเราว่ามันเจ็บส่ำใด
เก่งเด้อ
อันนี้เนี่ยพื้นน้ำโซฟา
มักบ่กินอันนี้นะฮะ มักบ่
มักสุดแล้วขนาดยังมัก
มักโซฟา ลงกัน อย่าขี้ดื้อเด้อลูกเขาจับเด้อ
เสียงดังบ่ได้ดื้อได้แต่อย่าเสียงดัง
ผมมาให้กำลังใจสแวนนะมาขูดหินปูน
สบายดี 10 นาทีนี่เอาก็เลยว่าอยากพูดกัน
ฮะ
10 นาทีบ่
ถอนนะ
ขูดหินปูน
เออ10 นาทีนึงบ่
200,000
หมอบอกให้อ้าปากดุๆ
ชื่อผ้าปิดปากก่อน
ยังบ่ได้ถอนเลยพี่น้องมื้อนี้เพราะว่า ยังเจ็บแรง
แก้มไข่ท่านหมอว่าให้อัน
ท่านหมอบอกว่าแก้มไข้ ต้องกินยาเบิ่งก่อนอีกจัก3 มื้อ
แม่น
จั่งสิได้มาถอนอีกรอบที่สอง
ปากสีเขียว
บ่ได้ถอนซ้ำพี่น้อง อ้าปากบ่ได้ วันเสาร์มาใหม่
เพิ่นว่าเพิ่นอ้าปากให้ก็เจ็บกว่าเก่า
อ้าปากแล้วเจ็บกว่าเก่า <laughs> กินหมอบอกว่าให้กินยาแล้วก็มาใหม่
ข้างหลังรถมา
สาวลอยมาซื้อรถ จักรยานซื้อรถถีบให้น้องสาวเพิ่น เก่งมาจับหยังนี่นี่ฮะ พุ่นไปเบิ่งน้ำอร่อยพุ่น ไป
สีแดง ประมาณนี้ สีแดง
เออ ทำบ่มากกันบ่เอา
คันเท่าใดนี่นะ
ตามปัญหา แพงกว่าเราสิวนะ
เออ บ่รถอันนี้รถดีอยู่ติบ่
แต่ว่ามันบ่มีสีฟ้าอีแล้วว่าน่ะมักสีฟ้าน้องอะนะ
เอ อ ไปเบิ่งร้านได้มันสิมีสีผ้าบัดนี้ ไปเบิ่งร้านใหม่ก็ได้
คันบ่ได้สีฟ้ามันบ่ขี่
แพงบ่อยาก
เล็กน้อย แบบเด็กน้อยเขามักเลย
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งร้านใหม่ก่อนมันบ่มีสีมันมักสีผ้าคือกับเฮาเลยทุกคน เฮาก็มักสีผ้าน้องสลอยก็มักสีผ้าก็เลยบ่ได้ ไปเบิ่งร้านใหม่
เก่ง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 
พาลูกสาวมาออกกำลังกายตอนเที่ยงขี่รถหลายเพิ่นหมุนมัดเพิ่นให้ เรายังบ่ได้เนาะเรารถถีบน้อยเนาะ มื้อนี้นะมาซื้อโทรศัพท์ให้อีพ่อแหน่พี่น้องมาหลายอย่างบ่ได้เข้ามาเมืองเหิงแหละอีพ่อก็โทรศัพท์ตาย แต่ว่ายังบ่ทันได้ซื้อจักอย่างแค้วก็บ่ได้ถอนโทรศัพท์ก็บ่ได้ซื้อรถถีบก็ยังบ่ทันได้ซื้อหลายอย่างครึ้มแรงอีหลีเนาะ ทางมุกดาหารน่ะครึ้มอีหลีพี่น้องเอ้ยโอ้ แหลมาแล้ว กำอยู่ เบิ่งนี่ฝนสิตกแล้วมื้อนี้นะ โอ้สองสาวนี่ถ่ายรูป
เขาที่ว่าถ่ายรูป
ตอนเช้าเนี่ยนะ
วิวพญานาค สาวแวนเพิ่นบ่ค่อยได้มาบ้าน <laughs> เห็นพญานาคถ่ายรูปให้กันเนาะ
ขึ้นมา ไม่ได้มาแต่ถึงนี่มา
อ๋อพี่น้องครึ้มแรงอีหลี มีภู แต่ว่าบ่เห็นขี้เมฆเนาะแต่ก็คันเป็นภูแบบนี้ขี้เมฆขาวๆน้ำขึ้นหลายเนาะ แหวน น้ำคลองพัดผู้บ่าวมาลงไปเอาแหน่
โอ้
เพื่อนฟองผ่านมาได้ว่ามันสิยังมีชีวิตอยู่บ่
สาวแวนว่าน้ำก็บ่พัดความรักมาแหน่
แม่นผู้ใดน่ะมาลอยกระทง
เนาะผัดความคิดหอดไปหาเขาพอแล้ว
โอ้ เฮาคิดว่าเฮามีมุกแล้ว
เขานำมาเบิดจังหวัดเลยเพิ่นอยู่ไกลเด้
เจอ เออ อยู่ใกล้มุกแล้วมีแต่มุกผู้ใดกะ ได้จักรูปแล้ววะ
น้ำเยอะ
งามอีหลี
ไม่ไปหยอกก็หยอกเอง
ถ่ายหลายๆโลดแวนแวน ถ่ายหลายๆแหละไปถ่ายแล้วเอาไปอ้างกันผู้เขาบ่ได้มาเด้ผู้ซื้อมุกๆมุกๆหยังนี่แหละ
เออ เดี๋ยว
ซื้อมุกขาวน่ะ
เออ
แต่ไปเที่ยวนี่ถ่ายโลดไปหม้องใดก็ถ่ายถ่ายถ่ายโลด
เปล่าอันนี้คือเซเลย
นั่นไง
ขอแกง เรียนมาเย็น อัน
เป่าเบิ่งดู <laughs> แงนๆๆๆ
ใช่
เอ้ยน่ะคือ
<laughs>
โอ้กำลังมาแล้ว
อันนี้เอิ้นพญานาคแม่นบ่
อันนี้เป็นพญานาค
พญานาค
บ่อนมาขอพรพี่น้อง
บ่อนนั้นอันเป็นน่าสิเป็นอันจุด ที่ว่ามีอันเรื่องเล่าเกี่ยวกับพญานาคเพิ่นก็เลยสร้างพญานาคขึ้น ฮะเอาโลดโลดกะแลมเอาโลดอันมัดไว้เฮ็ดหยังสิมีผ้าแดงนี่ เขามัดไว้เฮ็ดหยังผ้าแดง <laughs> ถ่ายรูปบ่นี้ก็
บันหลัดบ่ฮู้ว่าเป็นผาแดงน่าจะเป็น
ชื่อไผชื่อมันบ่
น่าจะเป็น เขาเอิ้นหยังเกาะ
เออเราเคยมาแล้วแล้วเรา
เขาเอิ้นหยัง
เป็นหยัง
มัดเฮ็ดหยังนี่
เออ
ผาแดงนั่น
นั่นที่ละเขาเอิ้นว่าหยังลืมละ
ผ้าอ้อม
บูชาพระนาคใหญ่น่าสิเป็นผาที่แบบเขามามัดเขียนชื่อคู่รักไว้
ว้าว
สมหวัง
พญานาคใหญ่เนาะอยู่นี่
มาขอพรนำเพิ่น
กินไปนำออกกำลังกายไปนำ ยูเทิร์นได้หลาย
ฮะ
ยูเทิร์นบ่จ๊ะ
ไปขึ้นนะ
เอ้ากินกะแลมไปนำลดหุ่นไปนำมันก็ยูเทิร์น
ผู้หนึ่งก็เห็ดได้แน่เขาเนี่ย
กิ่งก็ออกกำลังกายเพราะกิ่ง กิ่งเฮ็ดหยังกิ่ง ฮะ บ่ทันได้ฮอดก็กินเลย บ่ทันอายุบ่ทันได้ฮอดก็สิออกกำลังกาย
เลือกบ่ได้
สะแวน
อยากได้กินในรูป
สะแวนน่ะอยากได้คือในรูป
มัน ได้อยู่ในคือในหู
ฮะ
เปิดกระลั่นเข้าไปเลย
อิหยังคือเป็นแนวนี้ฮะ
เป็นหยัง
มันจะขายไหม
ป๊าดหลาน
เนี่ยนี่ไหนจอกมา
หรือว่า
บ่เอาเงินทอนมาเวลาพักผ่อนพักเบรก
เอาเครื่องมือเข้าไปมีดีกว่าอันนั้นนะ
อันนั้นพอไหม
ฮัลโหลอะ
เดี๋ยว
ให้แม่กินให้แม่เจ็บแขวอีตนคนเจ็บแขวกินบ่ได้
แบบนั้นเด้อ
สิบ่บาปบ่พี่น้องนั่งอันคนเจ็บแขวนั่งเบิ่งเฮานะกิน กินบ่ลงเลยก็
มา
ส่งคืนแม่ค้าไปแหน่
เออส่งคืนได้บ่แม่ค้า
<laughs>
กินเย็นก็ได้ได้เพิ่นว่าแต่เราบ่อยากกิน
อ้าวมันผีไปใส่วะ
เออท่านหมอว่ากินเย็นก็ได้
เออ จ้างบ่อยากกิน
เพิ่นบ่ให้กินแต่ของดองของแข็ง
ของแข็งกับมักขี้หินกับเหล็ก
คนคองดองกับ
ของดองกับ
แม่ดองกับตาดอง ก็คือเอายังมาให้กินหน่อย
ผู้เจ็บมันสิตายแล้วบ่ผู้หยอกนะเว้าออกไปได้ว่าได้เบิด เว้ามันจั่งบ่เจ็บเด้
ตอนเทื่อละหน่อยแล้วมีทอนไป
กินหยังเจ้า
อยากกิน ที่มันเป็นน้ำ
แนวเป็นน้ำ
นมก็ได้
<laughs> <laughs> น้องสาวก็
มื้อนี้นะมาถ่ายหยังเขาเอิ้นหยังก็สิว่าแบบว่ามื้อหนึ่งของเฮาซุมเฮาบ่แม่น
เออมื้อหนึ่งมื้อพักผ่อนซุมเราบ่ได้ไปไส
มื้อพักผ่อน
ยังสิได้มาอีกเดะมื้อวันเสาร์ ถ่ายบรรยากาศ
พาหลานขี่รถแล้วร้องเพลงให้ฟังโอ้จบตั้งหาได้ก่อน
ช่วงเวลาพักผ่อน
เพิ่นร้องเพลง
มันเหี่ย
เราว่าเราสิมานอน
ป๊า คือปากมุมแท้
ย่อย
เช็ดๆดู
จะไปเสียงเออ
อื
โอ้ย
มเก่งเก่งกิ่งรู้จักควบมันเด็กน้อยมันขี่รถแล้วมันอึดอัดมันไห้
ไผ
อืม
อันมาแว้นี่ก็ญ้อนลูกไห้ โอ้ พวกเขาถ่ายรูปเขาก็เฮ็ดหน้าที่ของเขาไปเรื่อยเรื่อย <laughs>
เลยจังหูเลยสู
โอ้เลยถ่ายรูปไปได้ถ่ายรูปได้
เจ้านอนเขาถ่ายหูเจ้า
บ่
พอเดี๋ยวก็จริง
เขาก็ยังคงเฮ็ดหน้าที่ของเขาไปเรื่อยเรื่อย
ข้อยก็มักเบิ่งมักเบิ่งแล้วสิเจ้าไปหาเห็ดหาหยังหั้นนะ
มันบ่ออกช่วงนี้นะ ช่วงนี้เฮ็ดบ่ออก
แม่ค้าครับ แม่ค้าก็เป็น FC เอื้อย <laughs>
แล้วว่าเราไลฟ์สดเราก็ตกใจว่าแม่นเราบ่ไลฟ์สดหมายถึงว่า เห็นวิดีโอเนาะบ้านเราเอิ้นไลฟ์สดเนาะ
<laughs> มันเห็นของหลิ้นอยู่พู้น เพิ่นเห็นของหลิ้น เป็นมื้อ enjoy ของเด็กน้อยแล้วก็ผู้ใหญ่ <laughs>
ลงไปกินลงไป นี่เอาไป ขี่ตัวเดียวไหมเออขี่ตัวนั้นเออ
อย่าเอาหัวลงก่อนเด้
ได้แล้วโทรศัพท์พ่อ Samsung มาซื้ออยู่สวรรค์ ตัวนี้เท่าใด อัน 7,000เนาะ ประมาณ 7,000ทอน
โดยแม่นแหละ
7,000มีทอน <laughs> ทอนอยู่ประมาณ70 บาทเนาะ ไปทุกคนเมื่อแหละวันนี้ ได้ โทรศัพท์มาให้พ่อละ อีพ่อเลาคือสิเพลินแล้วได้โทรศัพท์ใหม่ ไว้เบิ่งอัน ไว้โทรแล้วก็ไว้เบิ่งอัน ตลกกับอีแม่ เขาเอื้อยคือสิท่าแต่โดนแหละพี่น้องประมาณเกือบๆ2 ชั่วโมงพู้นใดเราซื้อ ประมาณพู้นแหละ
รุ่นยังก่อนนี่ก็
ลองตั้งไว้โทรศัพท์ใหม่อีพ่อพี่น้อง
เอารุ่นยัง รุ่นยังก็
7,000 บาท
มีคันหลังไหม
<laughs> แบบเดียวกับร้านตัวนั้นแล้ว
ให้กล่อง
จับแล้วบ่เอานะ
ใช้กล่อง
นี่
อืม
เอ้าคันจ้องนี่ของแถมนี่
เข้าไปเป็นชั่วโมงเลยคันจอง
พี่น้องอีพ่อได้โทรศัพท์ใหม่แล้วขายงวดอ่ะ
โอ้ลำโพงทางลำเรื่อง
ป้าเออ
แถมหลายอย่างเลยเนาะ
มีกระเป๋าอีกคันซื้อ iPhone น่ะบ่แถมหยัง
ป้าก็แถมหลายอย่างใช่เนาะ
บ่รู้คันของ Samsung น่ะมัน
พี่น้อง
ติดติดที่
แถมหลาย
พ่อได้โทรศัพท์ใหม่แม่ได้คอมขายงวดนั่น
แบบนี้
อืม
แต่ว่าลูกชายซื้อให้แน่นี่นะ
ซื้อใหม่2,000 <laughs> หน่วยกันหน่วยตัวหนึ่งนะมันกี่หลายโพดตัว5,000นะมันใหญ่
ที่กูชื่อ
เดินทางกลับแล้วพี่น้องบัดนี้ ไปลายหม่องเติบได้มื้อนี้นะถือว่าคุ้มค่าอยู่ได้หยังแหน่มื้อนี้รถถีบนะบ่ได้มาให้น้องสาวนะคนลังคนนะ เอื้อยซื้อที่นอน ส่วนนั้น สาวร้อยผัดบ่ได้รถถีบยังสิมาอีกอยู่พี่น้องมื้อวันเสาร์ พาเมียมาถอนแก้ว
ตามมือนะ พอดีจะขายเขา
จักสิอ้าปากได้หรือบ่เนาะวันเสาร์นะเจ้าของเพิ่นก็ยังบ่รู้
อ้าวไม่ได้การติดในนี่ในสกอตนะไว้ให้ มันอ้าวไว้เด้
เก็บแห้งดีนะแก้วไข่
ลูกสาวกันนะ ให้แอบมันอยากนอนพี่น้องเอ้ย เคยนอนกลางเว็นเมียก็จนแก้มไข่มื้อนี้ก็
ไข่แห้งอะไรเนาะ
ไข่แดงๆ ตลาดดงไปทุกคนเดินทางกลับบัดนี้ ลาแล้วเด้อพี่น้องพ้อกันมื้อหน้า บ๊ายบาย ใส่เป็นปลาบัดนี้ยาวเอียนเด้อ
ยาวเย็น
แต่เป็นปลาดุกพี่น้องค่ะเบิ่งเด้อ
ถ้าบ่ได้ก็ย้ายมันจะเอียน